เรือลำแรกถูกสร้างมานานกว่า แปดพัน ปีแล้ว สิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่อย่างพีระมิดของชาวมายัน ถูกสร้างขึ้นมานานกว่า เก้าพัน ปีแล้ว เอาท่อนซุงกับเลื่อนมาผสมกัน จนกลายเป็นยานพาหนะที่หน้าตาคล้ายกับเกวียนในปัจจุบัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Coffee N' Story วันนี้เราจะมาพูดถึงจุดกำเนิดของล้อกันครับ ล้อเนี่ยมันมีประวัติที่เหลือเชื่อมากครับ เพราะกว่าที่มนุษยชาติจะรู้จักกับล้อเนี่ยก็หลังจากที่พวกเรามีเสื้อผ้าอาวุธและเรือเดินสมุทรเสียอีก เรือลำแรกถูกสร้างมานานกว่า แปดพัน ปีแล้ว สิ่งปลูกสร้างที่ยิ่งใหญ่อย่างพีระมิดของชาวมายัน ถูกสร้างขึ้นมานานกว่า เก้าพัน ปีแล้ว แต่สิ่งที่มันดูธรรมดาธรรมดาอย่างล้อเนี่ยกลับเพิ่งถูกคิดค้นมาเมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสต์ศักราชหรือว่า ห้าพัน ปีที่แล้วนี้เองนะครับ และทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ก็เพราะว่าถึงล้อมันจะดูเบสิกไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ธรรมดายังไงล่ะครับ ถ้าเราพูดกันถึงล้อที่ทำให้รถวิ่งได้ มันไม่ได้มีแค่ตัวล้ออย่างเดียวไง แต่การจะให้มันทำงานได้อย่างที่มันควรจะเป็นเนี่ย มันยังต้องมีเพลาล้ออีกที่เชื่อมล้อทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน เพื่อทำให้ล้อทั้งสองมันหมุนไปด้วยกัน นอกจากนี้เนี่ยยังต้องใช้สลักยึดล้อให้ติดกับเพลาไว้อีก ในขณะที่ล้อกำลังเคลื่อนที่ นี่ยังไม่พูดถึงขนาดกับวัสดุที่ต้องเลือกมาใช้ทำนะครับ เพื่อให้มันแข็งแรงพอที่จะรับน้ำหนักของตัวเกวียน แล้วก็สัมภาระ และถ้ากระบวนการมันซับซ้อนขนาดนี้ ก่อนหน้าที่มันจะมีล้อเกิดขึ้น เขาใช้อะไรขนย้ายสิ่งของหรือเดินทางไกลๆกันนะ ในยุคเริ่มแรกก่อนอารยธรรมทั้งมวล ในสมัยที่มนุษย์ยังเร่ร่อนกันอยู่ มนุษย์จะไม่สะสมสิ่งของที่ไม่จำเป็น เวลาที่พวกเขาย้ายถิ่นฐาน เขาก็จะเอาของที่หนักหน่อยผูกติดไปกับสัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะเท่านั้น ต่อมาในยุคอารยธรรมเมโสโปเตเมีย เมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้ว ในยุคที่มนุษย์เริ่มมีการตั้งรกรากถิ่นฐาน ก็เริ่มมีความจำเป็นที่จะต้องขนย้ายวัสดุก่อสร้างมากขึ้น เริ่มมีการใช้เครื่องทุ่นแรงอย่างการเอาท่อนซุงที่มีขนาดใกล้เคียงกัน มาวางเรียงไว้ตามทาง แล้วก็ผลักหรือว่าดันของไปตามทางนั้นๆ แต่มันก็ยังไม่ดีพอครับ ชาวเมโสโปเตเมีย จึงได้ทำการคิดค้นเลื่อนใส่สิ่งของขึ้นมา แต่ถึงแม้ว่าจะมีการนำเลื่อนมาใช้กับท่อนซุงแล้วเนี่ย การขนย้ายมันก็ยังเป็นงานที่ใช้แรงแล้วก็เวลามากเกินไปอยู่ดี ในยุคเดียวกันนั่นเอง มีตำนานเล่าขานกันมาว่า มีชายคนหนึ่งเห็นท่อนซุงไหลตกลงมาจากเนินเขา จึงเกิดเป็นไอเดียเอาท่อนซุงกับเลื่อนมาผสมกัน จนกลายเป็นยานพาหนะที่หน้าตาคล้ายกับเกวียนในปัจจุบัน และไอ้เจ้าท่อนไม้หนาๆเจาะรูที่เห็นในรูปนี่แหละครับ ถือเป็นล้อวงแรกของโลก แต่ทว่าไอ้ล้อแบบเก่าก็ยังมีปัญหาใหญ่ในการนำไปใช้อยู่นะครับ คือมันทั้งหนักเกินแล้วก็หนาเกินไป ชาวอียิปต์เมื่อประมาณ สี่พัน ปีที่แล้ว ที่ถือเป็นผู้นำทางความก้าวหน้าในขณะนั้น จึงได้พัฒนาล้อต่อยอดขึ้นไปอีก ด้วยการตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกเกือบทั้งหมด จนเหลือแค่โครงล้อที่มีแกนไม้ ห้าถึงแปด อัน เชื่อมกับเพลาล้ออีกทีหนึ่ง จนกำเนิดล้อที่มีความใกล้เคียงกับล้อในปัจจุบันมากขึ้น ล้อโมเดลนี้ถือว่าเบาแล้วก็ทนทานขึ้นมาก จนมันกลายเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ผู้คนต่างพึงพอใจกับล้อแบบนี้ และใช้เวลาอยู่กับมันนานถึง สองพัน ปี จนเมื่อมาถึงช่วงประมาณปี หนึ่ง พันแปดร้อย เริ่มมีการปรับปรุงล้อครั้งใหญ่ขึ้น เพื่อเพิ่มความแข็งแรงกับความคล่องตัวในทุกสภาพถนน ให้สอดรับกับความต้องการในการย้ายถิ่นฐานของผู้คนที่มากขึ้น ด้วยการเปลี่ยนวัสดุของล้อจากไม้ให้กลายเป็นเหล็กและก็ลวดแทน จากนั้นก็หุ้มมันด้วยยางอีกชั้นหนึ่ง และนี่แหละครับคือล้อที่หน้าตาเหมือนในยุคปัจจุบันแล้ว ในยุคที่เริ่มมีการติดต่อกันระหว่างประเทศกับอารยธรรมต่างๆ ล้อเนี่ยถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการส่งเสริมการค้าและก็การทูต นอกจากเหตุผลทางการคมนาคมแล้ว ล้อยังถูกนำไปดัดแปลงเพื่อใช้ในการเกษตร เช่น กังหันน้ำหรือกังหันลม รวมถึงบรรดาฟันเฟืองที่ใช้อยู่ในเครื่องจักรก็มีแรงบันดาลใจมาจากล้อ จึงอาจพูดได้เลยนะครับว่าล้อคือสิ่งประดิษฐ์อย่างหนึ่งที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เพราะการมีอยู่ของล้อมันบ่งบอกถึงศักยภาพของมนุษย์ที่สามารถสร้างสิ่งที่ไม่มีตัวอย่างอยู่ในธรรมชาติเลยแม้แต่น้อยออกมาได้ และมันยังหมายถึงการเคลื่อนย้ายสิ่งของต่างๆ ได้มากขึ้น การเดินทางที่ไกลขึ้น การสำรวจที่กว้างขึ้น และนี่แหละครับคือสิ่งที่พาเราไปสู่ความก้าวหน้าที่เกินกว่าจะจินตนาการได้สำหรับใครที่ชอบคลิปของเรานะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง ติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Coffee and Story.